พึงพากันตั้งใจให้ดี ฟังธรรมะ ไปด้วยภาวนาไปพร้อม ให้มันได้ทั้งสองอย่าง ภายในใจก็มีสติสำรวม เข้าไว้ภายใน แล้วก็พิจารณาธรรมะ ที่ท่านแสดงไป ให้รู้ให้เข้าใจความหมายของธรรมะนั้นๆ เพราะธรรมะนี่ มันเป็นอุบายสอนใจ ให้ละกิเลสบาปธรรม นี่เองนะไม่ใช่อย่างอื่นใด เพราะคนเรานั่น ไม่มีอุบาย ไม่มีปัญญา ที่จะมาสอนจิตนี้ให้ละ เหตุแห่งทุกข์ ต่างๆได้ เราจึงได้อาศัยฟังคำสั่งสอน ของพระพุทธเจ้านี้ ฟังบ้างเรียนเอาบ้างท่องจำเอาบ้าง ให้มันได้อย่างนี้แหละ เมื่อจำได้แล้ว นั่งภาวนาไป ถึงบทใช้ปัญญา ก็ต้องนึกถึงอุบายต่างๆที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ เอามาสอนจิตนี้เข้าไป ในธรรมะแต่ละกันแต่ละสูตร พระองค์ทรงแสดง ไปนั้นก็มีอุปไมยอุปมา เกือบทุกกันเลยทีเดียวนั่นแหละ การอุปมาต่างๆวันนี้นะมันเป็นอุบาย อุบายสอนจิต ถ้าจะสอนกันตรงๆอย่างนี้นะ มันไม่ค่อยเชื่อ ใจนี่มันไม่ค่อยลง เป็นอย่างนั้น <coughs> เช่นอย่างที่ว่า พระองค์เจ้าทรงเปรียบธาตุสี่นี่ เหมือนกับเพชฌฆาตสี่คน มาแต่ในทิศทั้งสี่ นั่นนะ มา เพื่อจะมาทำลายชีวิต ของบุคคลในโลกนี้ อย่างนี้นะ อันบุคคล เมื่อเห็นเพชฌฆาตนั้นเข้าแล้ว ก็พากันสะดุ้งหวาดเสียว แต่ถึงจะสะดุ้งอย่างไรมันก็หนีไม่พ้น เพราะว่าเพชฌฆาตคือ ความตายนี่มันมีอำนาจเหนือชีวิต ของมนุษย์เรา แม้จะเหาะเหินเดินอากาศไป ฟากฟ้าแดนดินที่ไหนมันก็หนีไม่พ้น มัจจุราชมันก็ติดตามไปทุกแห่งหน ดังนั้นนะทุกคน ต้องให้กลัวต่อมัจจุราชคือความตาย เมื่อกลัวแล้วทำอย่างไร กลัวแล้วก็ต้องพิจารณาดูว่า ทำยังไงถึงจะพ้นจากอำนาจของมัจจุราชภัยนี้ไปได้ อันมันจะพ้นจากอำนาจมัจจุราชนี่ ก็ไม่ต้องมาเกิดอาศัยขันธ์ห้านี้อีกต่อไป นั่นแหละถึงจะพ้นจากเงื้อมมือของมัจจุราชคือความตาย ถ้าหากว่าจิตนี้ยังได้มาอาศัยอยู่ในธาตุสี่ขันธ์ห้านี้อยู่ตราบใดแล้วก็ เป็นนั้นว่าตกอยู่ภายใต้อำนาจของมัจจุราชคือความตาย ทุกชาติไปเลยทีเดียว ก็จะต้องได้รับความสะดุ้งหวาดกลัว ต่อความตายอยู่อย่างนั้นแหละ เพราะว่าขันธ์ห้านี่มันไม่เที่ยงเราก็รู้กันอยู่แล้ว นี่ได้ชื่อว่าเป็นอุบายอันหนึ่ง สำหรับเตือนใจ ว่าเราจะพ้นจาก มัจจุราชคือความตายนี่ไปได้ ก็ต่อเมื่อเรามาละความยึดมั่นถือมั่น ในขันธ์ห้านี้ว่าเป็นตัวเป็นตนเสียได้ จิตนี้เมื่อ ละความถือมั่นในขันธ์ห้านี้ได้ มันก็อยู่เหนือขันธ์ห้าแบบนี้อันนี้ ท่านเรียกว่าโลกุตระธรรม แปลว่าธรรมอยู่เหนือโลก แท้ที่จริงแล้วก็หมายความว่าจิตอยู่เหนือขันธ์ห้า เหนืออย่างไรอ่ะ เหนือคือจิตนี่มันเพียบพร้อมไปด้วย อริยมรรค ศีลก็เป็นอริยกันตศีล สมาธิก็เป็นอริยะปัญญาก็เป็นอริยะ หรือว่าศีลก็เป็นอธิศีลศีลยิ่ง จิตก็เป็นจิตยิ่ง ปัญญาก็ปัญญายิ่ง เมื่อคุณธรรมสามอย่างนี้ มันรวมกันอยู่ที่จิตอย่างเดียวแล้ว ก็ทำให้จิตมีกำลังเข้มแข็งเต็มที่ แล้วทำให้จิตนี้มีปัญญา รู้แจ้ง ความจริงของอัตภาพร่างกายนี่ตามเป็นจริงได้ คำว่ารู้แจ้งตามเป็นจริงนั้นคือรู้อย่างไร รู้ว่าขันธ์ห้านี้ไม่ควรยึดถือว่าเป็นตัวตนของเรา มันรู้มันเห็นอย่างนี้อยู่ตลอดเวลา รู้ว่าขันธ์ห้านี่ ควรปลงควรวางไว้ตามสภาพของมัน เมื่อรู้แจ่มแจ้งได้อย่างนี้ มันก็ปลงก็วางไว้ตามสภาพ เมื่อขันธ์ห้านี่มันวิบัติแปรปรวนไป จิตนี่ก็ตั้งมั่นอยู่ได้ไม่หวั่นไหว เพราะว่าปลงวางแล้วนี่ ไม่ได้ถือว่าเป็นของเราแล้ว มันถึงไม่หวั่นไหวนั่นแหละ ถ้ามันยังสำคัญว่าเป็นของเราอยู่ เวลาร่างกายนี่มันวิบัติแปรปรวนไปมันก็หวั่นไหว เพราะมันกลัวกลัวกลัวตายแล้ว เพราะมันถือว่าเป็นของเรากลัวเราจะตาย กลัวเจ็บกลัวปวด สารพัดแหละมันกลัวไปละ ถ้ามันรู้แจ้งอย่างว่านะมันปลงมันวางลงจริงๆแล้วอย่างนี้ มันก็ไม่กลัวแบบนี้นั่นเนี่ย เพราะว่ามันรู้ชัดแล้วว่าไม่ใช่ของใคร ถ้าเป็นของตนจริงๆมันก็บังคับได้ มันก็บังคับให้เที่ยงให้ยั่งยืน อยู่ได้ตลอดไปเลย ก็ไม่ต้องตายกัน เช่นนั้นจึงสมควรยึดถือว่าเป็นของตนได้ นี่มันหาเป็นเช่นนั้นไม่ มันบังคับไม่ได้ไม่เป็นไปตามใจหวัง ก็ต้องมาฝึกจิตใจ ใช้อุบายปัญญาสอนใจเข้าไปอย่างนี้แหละ อาศัยความภาคเพียรนะ สอนใจตัวเองเรื่อยไป คนเรานี่ส่วนมากมัน ขาดความเพียร ขาดความพินิจพิจารณา ขาดอุบายแยบคาย ต่างๆดังกล่าวมานี่แหละ มันไม่ค่อยนึกคิดหมายความว่าอย่างนั้น มีแต่ คิดไปถึงแต่เรื่องอื่น เรื่องชีวิตนี่ไม่ค่อยคิดถึง คนส่วนมากเป็นอย่างนั้น ผู้ใดข้องใจกับสิ่งใด ก็มักจะไปคิดไปวิจารณ์อยู่แต่ในเรื่องนั้นแหละ อันซึ่งจะทวนกระแสจิต กลับเข้ามาเพ่งพินิจดูอัตภาพร่างกายอันนี้ ไม่ค่อยมี ทีนี้เมื่อมัจจุราชคือความตายมาถึงเขาก็กลัวแล้ววันนี้นะ เพราะว่าตนไม่ได้พิจารณาให้รู้เท่าไว้แต่เนิ่นๆนี้ เวลาปกติอยู่ก็มีแต่เมาส่งใจไปข้างนอกนู่น ไม่ได้มีอุบายแยบคายสอนใจนี่ให้ มันปรงมันวางขันธ์ห้านี่ลงไว้ตามสภาพ ดังนั้นเมื่อเวลา เข้าที่คับขันมาก็เลยสะดุ้งหวาดกลัวอย่างเต็มที่ ร้องครวญคราง ร้องหาพี่หาน้องหาพ่อหาแม่ หาญาติหาวงอะไรต่ออะไรสารพัด เมื่อมันเกิดความกลัวขึ้นมาแล้ว นึกว่า ท่านเหล่านั้นเนี่ยจะมาช่วยเหลือตนได้ จะมาเป็นที่พึ่งของตนได้ จึงได้เรียกร้องหา แต่ที่แท้แล้วหาเป็นเช่นนั้นไม่ ใครๆจะมาช่วยได้เวลา อายุสังขารมันจะหมดจะสิ้นลงแล้ว ใครก็ช่วยไม่ได้ จะมีแต่เพียงมานั่งเป็นเพื่อนอุ่นใจอยู่ ในเวลา ลมหายใจมันจะหยุดลงเท่านั้นเอง มันก็อุ่นใจไม่ได้แล้วจะอุ่นใจอะไร ก็มันนั่งดูกันอยู่เฉยๆนี่ ผู้หนึ่งเราหายใจสั้นเข้าสั้นเข้าอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นนะใครจะมานั่งเฝ้าหรือไม่นั่งเฝ้าก็ตาม เราต้องตัดออกเลยเรื่องอย่างนี้นะ ต้องปลงลงเลย ต้องคิดไว้แต่เนิ่นๆเมื่อเวลาเราเจ็บหนักลงใครจะมาดูแลก็ตามไม่ดูแลก็ช่าง เราจะพึ่งตัวเอง มันต้องอธิษฐานในใจว่าอย่างนั้น มันจึงไม่ น้อยเนื้อต่ำใจ ถ้าหากว่าไม่มีใครมาพะเน่าพะนอ เอาอกเอาใจเวลาเช่นนั้น มันชักจะน้อยเนื้อต่ำใจในคนเราอ่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องคิดให้รู้ล่วงหน้าไว้เลย ให้รู้เท่าไว้ พอเราคิดไว้จนชินแล้ววะนี่ พอถึงเวลานั้นมานี่ เราก็ไม่ต้องห่วงเลย ใครจะมาดูแลก็ตามไม่ดูแลก็ช่างนะ ไม่ห่วง มีแต่จะมีสติประคองจิตของตน ให้ตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบัน กำหนดรู้เท่าทุกข์ตามเป็นจริงอยู่อย่างนั้น พอถึงเวลา เช่นนั้นมาแล้วบรรดาความทุกข์ทั้งหลาย มันก็ไปรวมกำลังกันอยู่ที่ จิตดวงเดียวนั้นเลย ถ้าจิตนี้ไม่เข้มแข็งไม่รู้แจ้ง อย่างว่านั้นนะ มันจึงได้หวั่นไหวนั่นแหละ หวั่นไหวไปตามความทุกข์ ทีนี้ถ้าจิตได้ฝึกฝนดี อบรมสมาธิภาวนาเจริญปัญญา ไปแต่เวลายังปกติอยู่อย่างนี้ พอถึงเวลาเช่นนั้นมามันก็ ตั้งสติได้ตั้งใจได้ รู้เท่าทุกข์ได้ไม่หวั่นไหวไม่โศกเศร้าเสียใจ ไปตามขันธ์ห้าที่มันกำลังจะแตกจะดับอยู่นั่นน่ะ ก็เตือนตนได้เนี่ยอ้าวเราได้พิจารณามาแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าเรื่องนี้เป็นอย่างนี้เรื่องนั้นเป็นอย่างนั้นความจริงของสังขารเป็นอย่างนี้ เราได้พิจารณาแจ่มแจ้งมาแล้วไม่ใช่เหรอนี่ แน่นอนเราพิจารณามาแล้ว ถ้าได้พิจารณามาแล้วอย่างนี้ ยังจะไปเสียใจเศร้าโศกอยู่หรือ ไม่แล้ว ไม่เสียใจไม่เศร้าโศก พอถึงเสียใจเศร้าโศกไปก็ชีวิตนี้ก็ไม่ได้กลับคืนมา มีแต่เป็นทุกข์เปล่าๆก็สอนตัวเองเข้าไปอย่างนั้นแหละ ใครมีอุบายสอนใจตัวเองได้ ผู้นั้นก็สามารถปรงวางขันธ์ห้านี้ลงได้ จิตนี้ก็ไม่หวั่นไหวไปตามขันธ์ห้าที่มันกำลัง แปรปรวนจะแตกจะดับอยู่นั่นนะ ก็มีสติควบคุมจิตนี้ ให้ตั้งมั่นอยู่ได้โดยลำพัง ไม่ต้องอิงอาศัยขันธ์ห้าแล้ว เพราะมันอาศัยไม่ได้แล้วมันจะแตกอยู่รอมาล่ออยู่นี่ ไอ้อย่างนี้นะเราต้องกำหนดรู้ไว้ เพราะว่าทุกคนนี้ต้องได้เผชิญ กับมหาภัยอันนี้แน่นอนทีเดียวหลีกไม่พ้น แต่ว่าต่างคนต่างได้ เผชิญคนละ ครั้งคนละคราวกัน ไม่ได้พร้อมกันทั้งหมด อย่างนั้น ทุกคนต้องเตรียมตัวไว้ ถึงเวลาใครมาแล้วผู้นั้นก็ต้องไปตามเรื่อง ผู้ใดยังไม่ถึงเวลาก็อยู่ไปก่อน ก็บำเพ็ญไป อบรมอินทรีย์บารมีให้แก่กล้าไป อย่างนี้แหละอันชีวิตนี้นะ ขอให้พากันพิจารณาให้ดี อย่าไปสำคัญว่าเรายังหนุ่มยังแน่นจักไม่ตายง่ายก่อน แล้วก็มัวเมาประมาทไปเสีย อันนี้นะว่าไม่ถูกต้องความเห็นอย่างนี้นะ คนหนุ่มมันก็ตายได้เด็กๆก็ตายได้ ไม่ใช่ตายแต่คนแก่ ไม่ใช่แก่แล้วจึงตาย ไม่แน่นอนเลยความ ชีวิตอันนี้นะ แต่มันจะแตกจะดับวันไหนเวลาไหน ไม่มีใครมาบอกข่าวให้รู้เลย ดังนั้นนะ จึงต้องเตรียมตัวไว้เสมอเสมอ จึงต้องนึกถึงความตายนี่เสมอทีเดียว เพื่อกันไม่ให้มันสะดุ้งหวาดกลัว ในถึงเวลานั้นมา ถ้าเราไม่นึกถึงบ่อยๆจนชินใจแล้ว แน่นอนละถึงเวลานั้นมามันสะดุ้งนะ หวาดกลัว เพราะอย่างนั้นต้องมานึกเสมอทีเดียว อันนี้นับว่าเป็นข้อปฏิบัติที่ พระพุทธเจ้าทรงสอนพุทธบริษัท เป็นส่วนมากเลยทีเดียว เนื่องจากว่า คนส่วนมากนี่มันมักจะประมาท เผลอสติ เห็นว่าตนกินได้นอนหลับอยู่ก็นึกว่าตนสบายสบายอยู่ จักไม่ตายง่าย แม้จะมีอายุมากก็ไม่ตื่นตัว จิตใจก็ยังมัวเมาอยู่กับลูกกับหลานกับบ้านกับช่อง อะไรต่ออะไรอยู่อย่างนั้นแหละ ไม่รีบเตรียมตัวเตรียมใจ ไม่หัดปรงหัดวาง ปล่อยให้จิตมันไปเกาะไปคล้องอะไรต่ออะไรอยู่พลุงพลังไปหมด อย่างนี้มันน่าเสียดาย เกิดมาเป็นมนุษย์ทั้งที เอาดีไม่ได้ <coughs> ฉะนั้นผู้ที่มีอายุมาก ก็ยิ่งเตือนตนให้มากๆเข้าไว้ เพราะว่ามันไม่ใกล้ฝั่งเข้ามาทุกทีแล้ว ถ้าไปหลงไปเผลอใน เวลาจวนเจียนเช่นนั้นแล้วก็ขาดทุนนะ ไม่ได้ไปทางดีแล้ว มันจะไปทางดีได้ยังไงอ่ะ เวลาลืมตัวเผลอ ตัว ในเวลา จวนจะตายอย่างนั้นนะ เมื่อมันเผลอ ตั้งสติสำรวมจิต ให้ตั้งมั่นต่อบุญต่อคุณไม่ได้อย่างนี้นะ จิตมันก็ต้องไปเกาะไปคล้องอยู่ ภายนอกนู่นนะอย่างใดอย่างหนึ่งแหละ มันจะไม่สงบอยู่ภายในนั้นได้เลย ใจมันจะตั้งมั่นอยู่ภายในได้ต่อมัน รู้ชัดว่ามีที่พึ่งอยู่ มีบุญมีคุณเป็นที่พึ่งอยู่ในปัจจุบันนี้ เท่านั้นแหละจิตมันจึงตั้งมั่นอยู่ได้ ต้องให้เข้าใจ ถ้าเผลอตัวแล้ว ลืมกำหนดรู้บุญรู้คุณ ความดีแล้วอย่างนี้นี่ก็ จิตมันก็ต้องเล่ไปหาที่เกาะที่คล้อง เช่นนั้นเมื่อตายลงนะมันจะไป ทางดีได้อย่างไรฮะ เพราะเวลายังจวนจะตายนี่ตนปล่อยจิตให้ไปเกาะไปคล้องอยู่ ในวัตถุสิ่งใดสิ่งหนึ่งในโลกนี้นะนั่น เมื่อจิตมันไปคล้องอยู่สิ่งใดพอตายลงมันก็ไปวกเวียนอยู่กับสิ่งนั้น มันจะไปที่ไหนได้แล้วใจดวงเดียวนี้ มัน นี่ถ้าผู้ใดมา ฝึกจิตนี่ให้ตั้งมั่นลงต่อบุญต่อคุณได้ ตั้งแต่เวลามีกำลังเรี่ยวแรงดีอยู่นี่ ก็มันนึกถึงบุญถึงคุณ ทำความยินดี ทำความพอใจ ทำความเชื่อ ในบุญในคุณนี่แหละ ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดทุกข์ภัยได้จริงๆเรียกว่าเป็นที่พึ่งของใจนะ เมื่อใจนี้ได้สั่งสมบุญคุณนี้ให้บังเกิดขึ้น เต็มที่แล้วอย่างนี้ก็ได้ความอุ่นใจแหละ เอาตายก็ตายขันธ์ห้านี่มันจะแตกจะดับก็แตกดับไป ก็เรารู้อยู่แล้วว่าไม่ใช่ของเรา มันจำเป็นต้องแตกดับไปตามกาลเวลาของมัน บัดนี้เราก็มีที่พึ่งอยู่แล้ว เรามีบุญมีคุณเป็น